เอาละครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงจริงๆด้วยครับทุกคนวันที่เพื่อนๆน้องๆทุกคน และตัวผมตั้งตารอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel อามาแววแววแววก้านกล้วย 3 ฟังไม่ผิดครับน้องๆทุกคนก้านกล้วยภาค 3 มาแน่นอนครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับ teaser ที่เพื่อนๆน้องๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มันก็ได้ปล่อยออกมานานมากๆแล้วครับทุกคนแต่มันก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสร้างภาคต่อขึ้นมาสักทีนะครับ จนล่าสุดนะครับกันตนาก็ได้ประกาศมาว่าจะสร้างภาคต่อของก้านกล้วยนะครับ ซึ่งไอตัวของผมนี่มันก็รอมานานแสนนานมากๆเลยว่าจะได้ดูหรือเปล่านะสำหรับก้านกล้วยภาค 3 แต่สุดท้ายแล้วมันก็มาจริงๆครับกันตนาจะสร้างภาคต่อของก้านกล้วยจริงๆ
ก้านกล้วย 3 ภาคต่อของแอนิเมชันในตำนานก้านกล้วยประกาศสร้างภาค 3
ปรบมือสิครับรออะไร และสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆน้องๆนั้น มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับก้านกล้วยภาคที่ 3 ที่กำลังจะสร้างนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลย โอเค และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน